สวัสดีครับ นี่กลับมาพบกับช่อง Puendooball เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
กับแบงค์เหมือนเดิมครับ
กับปั่นเหมือนเดิมครับ ก็วันนี้
อืม
เรามีคอนเทนต์พิเศษมาอีกแล้วแบงค์ วันนี้เราจะมาจัด
อืม
tier list กันเนาะสำหรับรายชื่อผู้เล่นของ
ใช่
Real Madrid ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็
อืม
จะมี ห้า tier list ดังต่อไปนี้เลย ก็คือ World Class <coughs> ผู้เล่นสำคัญในสนามเนาะ
อืม
Elite ก็คือผู้เล่นสำคัญรองลงมาจาก
ใช่
World Class ก็คือเป็นตัวที่สำคัญเลยจริงๆ ส่วน Starters ก็คือตัวจริงเนาะ
อืมใช่
Rotation ก็คือตัวสำรองเปลี่ยนลงมาแล้ว
ใช่
Bench Warmer ก็คือนั่งเฉยๆดีกว่า อย่าลงมาเลย
อืม โอเค
โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไป เริ่มกัน อืม
โอเค เราก็เริ่มที่คนแรกก่อนเลยเนาะแบงค์เนาะโค้ช
อืม ครับ
อย่างดอนคาร์โลเนาะคาร์โลอันเชลอตติ
อืม
อ่ะแบงค์คิดว่าดอนคาร์โล
Carlo Ancelotti
tier ไหนดี
โอ้โฮ อันเช่เหรอ สำหรับส่วนตัวนะ
อืม
ขอให้ให้ให้
อันเช่
World Class เลย เพราะว่าเป็นโค้ชคนหนึ่งที่ชื่นชอบในวงการฟุตบอลเลย
อ่ะ
เป็น เป็นโค้ชที่ ที่แฟนเชลซีก็ ก็ชื่นชอบเขาเหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ ที่นำแผนกองหน้าคู่มาเล่นกับเชลซีนะ ในยุคก่อนอะเนาะ
อ่ะใช่ใช่ถูกต้องเลยก็
ใช่ ก็ส่วนตัวก็ชอบ เป็น World Class แน่นอนสำหรับส่วนตัวนะ
ก็เห็นด้วยกับแบงค์เลยอย่างที่แบงค์บอกมาแหละก็คือแฟนเชลซีก็คงรักอันเช่อยู่แล้ว
อืม อืม
อีกอย่างก็คืออันเช่เนี่ยคือแกพิสูจน์มาทุกลีกแล้วแหละ
อืม
เรียกได้ว่าค่อนข้างครบอาจจะมีล้มเหลวนิดหน่อยที่นาโปลีแต่ก็ไม่ได้กระทบเยอะเนาะใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่มาคุมยันเอเวอร์ตันแล้วอ่ะ
ๆรวมถึง เอเวอร์ตันด้วย ใช่ ๆ จะบอกอยู่พอดี
ใช่ก็คุมบาเยิร์นก็แชมป์คุมมาดริดก็แชมป์คุมเชลซีก็แชมป์เนาะ
อืม อืม ใช่
มีถ้วยติดไม้ติดมือตลอดก็อันเช่ world class อยู่แล้ว
ใช่ เรียกได้ว่าถ้ามี อา ใช่ ถ้า เรียกได้ว่าถ้ามีแบบว่าอุปกรณ์มีครบให้เขาใช้เนี่ย โอ้โฮ แทบจะแบบการันตีแชมป์ได้เลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้ามี asset ครบก็อันเช่พาทีมคว้าแชมป์ได้แน่นอนโอเคไปกันต่อดีกว่า
อืม ใช่ ใช่ อืม
ไอ้งูพิษติโบกูตัวแบงค์
<chuckles>
ไอ้งูพิษของเราว่าไง
Courtois เหรอ เอา เอาถ้าพูดตาม ตามหลักตามตรงอะนะ คือ Courtois ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่า แต่ว่าคือออกจะไปทางดีด้วยเนาะ ปั่น Courtois เนี่ยแต่แต่ว่าคือ
อ่ะใช่ใช่ผลงานถ้าในสนามมาดี
อืม ใช่ แต่ว่าด้วยความที่ว่า Courtois เนี่ย อ่า อย่างที่บอกแหละ เรื่องปากเนี่ยเบา ๆ ลงหน่อยแค่นั้นเอง คือที่เหลือเนี่ยเรื่องผลงานในสนามเนี่ยถือว่าเป็น <tsk> เป็น Elite นะ มองว่าเป็น Elite ถึง ถึงเกือบ ๆ World Class เลยแหละ เหมือนกัน มองแบบนั้นนะ อืม
คืออ่ะส่วนตัวกูให้ world class เลยนะสำหรับกูตัวกูมองว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งเลย
อืม ใช่ อืม ๆใช่
เรียกได้ว่าค่อนข้างเหนียวมากๆไม่ว่าจะอยู่กับเชลซีอยู่กับแอตหรือว่าอยู่กับ
ใช่ๆ
Real Madrid นะตอนนี้นะ
อืมใช่
ก็คือเหนียวมากถึงแม้ปีนี้จะยังเจ็บอยู่แล้วก็เจ็บไปเนี่ย
อืม
มาดริดกระทบจริงๆสำคัญมากส่วนตัวก็กูมองว่าเอาจริง
ใช่ ใช่
world class แหละแต่ปีนี้ถ้าเจ็บนะถ้าวันที่ปีนี้ก็คงอยู่ที่ elite แหละเพราะว่าไม่ได้ลงเล่นอะไรด้วยก็ยังไม่เห็นฟอร์มอะไรเลยสำหรับกูตัวเนาะอยู่ตรงนี้แหละ
อืมใช่ อืม ใช่ๆ ใช่
<coughs> โอเคอังเดลูนิน
อืม
โอ้โห หนักเลย
ลูนินเหรอ
ส่วนตัวให้ยังไม่พร้อมเลยอ่ะเพื่อน
ลูนินไป เออเหมือนกันมองไว้เหมือนกัน
ส่วนตัวกูเลยนะ
ใช่
เพราะว่าคือเอาจริงๆอ่ะยืมเกป้ามาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพูดถึงเกป้ารวบไปเลยแล้วกันนะ
อืม ๆ
ยืมเกป้ามาเนี่ย คือ <coughs> ตามจริงอ่ะเกป้าควรเป็นมือสองให้ลูนินนะ ถ้ากูตัวเจ็บพูดตามตรงเลย
อืม
เพราะลูนินเนี่ย
ใช่
มาดริดมันปั้นขึ้นมาใช้ต่อกูตัวแล้ว
อืม
ค่อนข้างชัดเจนเลย แต่เกป้าเข้ามาแล้ว เกป้าดันแย่งมือหนึ่ง
อืม
เข้าไปเรียบร้อยเลยอะ ดังนั้นก็คือสำหรับกูเกป้า
ใช่
ถ้าย้ายไปอยู่มาดริดแบบถาวรนะ คงให้เป็น rotation สลับกันลงกับกูตัวแบบบอลถ้วยอะไรเงี้ย
อืม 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 ใช่
แต่ลูนินอะยังไม่พร้อม คือลงมาก็พลาด แบบช็อตแบบเสียดายแบบง่ายๆอะเยอะ
อืม อืม
<coughs> ยังไม่ดีพอลูนิน พูดตามตรงเลย
ใช่ มองเหมือนปั่นเลย ทั้งเกป้าทั้งลูนิน คืออยู่ตรง ตรงนั้นอะถูกต้องแล้ว เกป้าเนี่ยในฐานะนักเตะเป็น
ใช่
เป็นโกล เป็นสำรองเนี่ยถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าคือว่าใช้ได้เลยใน ใน ใน ในบรรดาสำรองอะนะ เกป้าถือว่าโอเคเลย
อืม อืม
อืม โอเค ไป เดี๋ยวไปกันต่อ
โอเค ก็คนต่อไป ดานี่คาบาคาว
อืม อืม
คาบาคาวส่วนตัวกูก็ตรงนี้เลยแล้วกัน starter ตามวัย
อืม
เพราะว่ามาตรฐานยังสูงเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดของตัวเองละ อันนี้พูดตามตรงๆเลยนะ
อืม อืม
เมื่อคืนยิงประตูได้ก็จริง แต่ว่า
อืม
ถ้ามองผลงานโดยรวมเนี่ย คิดว่าคาบาคาวยังไม่ถึงจุด จุดที่เรียกว่าเป็นแบ็คขวาระดับ world class อะ ไม่ถึงสักทีดีกว่า
อืม
อยู่มาดริดมากี่ปีกี่ปีก็ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรขนาดนั้นเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็โดดเด่นทางด้านเกมรับมากกว่าเกมรุกอีก แต่เอาถ้าพูดตามจริงเลย
อืม
เปิดบอลก็
อืม
<coughs> ผิดๆถูกๆอ่ะ เอา
อืม
ตามตามที่เห็นเลยนะ ก็เปิดไม่ตรงบ่อย
อืม
แต่เกมรับ <coughs> เกมรับไว้ใจได้ คาบาคาว
อืม ใช่ ๆ
อ่ะแบงค์ว่าไง
เหมือนกัน มองปั่นเหมือนกัน คือตรงนั้นอะถูกแล้ว แต่ว่าเรายัง ยังมองว่า Carvajal ก็เป็น เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ประสบการณ์ล้นเหลือเลยนะ สำหรับ
อ่าใช่
สำหรับนักเตะคนนี้เนาะ คือแบบก็เป็นทีมชาติสเปน ตัวจริงชาติสเปนมาแล้ว ตัวจริงให้ Real Madrid มาแล้ว แต่ว่าด้วยช่วงอายุตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ยมัน drop ลงไปก็ไม่แปลก เพราะอายุก็เองก็เยอะขึ้นแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ไปกันต่อดีกว่า เอแดมิลิเตา
อืม
อันนี้
ใช่
ส่วนตัวกูให้เป็น elite แล้วกันสำหรับมิลิเตา
อืม
มิลิเตาเนี่ยมี potential ที่จะขึ้นไป world class สูงมากเลย แล้วก็เรียกได้ว่าสำคัญมากถึงแม้ว่าจะเจ็บบ่อย แต่ว่าถ้าได้ลงเนี่ยมิลิเตาเรียกได้ว่าเป็นกองหลังที่มาดริดไว้ใจได้เกือบมากที่สุดเลยนาทีนี้นะ
อืม ใช่
คือเรียกได้ว่าแทบจะมากที่สุดแล้วแหละ <coughs> คนอื่นก็ไม่รู้ว่าจะไว้ใครไว้ใจใครมากกว่ามิลิเตาแล้วอะ
ใช่ ๆ
คือโอ้โหดี speed เร็วแข็งแกร่งแท็กบอลดีไม่พรวดครบเครื่องเลยอะลูกกลางอากาศก็โอเคมิลิเตา
ใช่ เป็นกองหลังเบอร์ หนึ่ง ของ Real Madrid ในปัจจุบันเลยดีกว่า
อืม อ่าใช่ก็ประมาณนั้นแหละ
อืม อืม
โอเคเห็นด้วยเนาะแบงค์เนาะโอเคงั้นเราไปกันต่อเลย
โอเค ใช่เหมือนกันตรงนั้นแหละ Elite นั่นแหละ ใช่
อ่ะเดวิดอาราบาคิดว่าไงดีเพื่อนอาราบาไปจุดไหนดี
อาลาบาเหรอ คือ อาลาบาเนี่ยจะออกคล้าย ๆ กับ Carvajal นะ ในส่วนตัวที่มอง เพราะว่าอายุเองก็เยอะขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าได้ประสบการณ์ที่ล้น
อืม
ล้นเหลือมานะ แต่ว่าเรื่องของฤดูกาลเนี่ย Carvajal เองก็ ก็ เอ๊ย เรื่องของอาลาบาเองก็มีการเจ็บบ่อยเหมือนกัน ก็ทำให้
อืม
ไม่ได้ฟอร์มของอาลาบาเนี่ยไม่ได้คงที่เหมือนตอนช่วงพีก ๆ ที่เล่นกับ Bayern Munich อะไร หรือว่ามาช่วงที่มากับ Real Madrid แรก ๆ ปัน
อ่าใช่ใช่
ก็ นั่นแหละ มองว่าอยู่ตรงนั้นน่ะถูกแล้ว เพราะว่าสถานะเดียวกับ กับ Dani Carvajal เลย
อ่าส่วนตัวกูก็มองว่ายังเป็นตัวจริงได้แต่ว่าอาราบาเนี่ยคือสำหรับกูเลยนะกูมองว่าเขาเป็นกองหลังที่ออกบอลได้ดีเติมเกมรุกได้ดี
อืม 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 อืม
คือย้ายมามาดริดเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งคืออาราบาไม่ได้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เคยเล่นตอนอยู่บาเยิร์น
ใช่ ใช่ ใช่ๆ
คือช่วงหลังตอนอยู่บาเยิร์นเราจะได้เห็นว่าเขาโดนโยกมาเล่นเซนเตอร์แบ็กบ้างเพราะว่าบาเยิร์นเปลี่ยนมาเล่นหลังสามเนาะ
อืม อืมใช่
แต่คืออาราบาเนี่ยเกมรุกเขาสุดยอดจริงๆ
ๆ ใช่
ดังนั้นก็ด้วยอายุด้วยด้วยอะไรด้วยการเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นเซนเตอร์แบบถาวรก็
อืม อืม
ให้เหนือกว่าคาบาคาวแล้วกันเนาะแต่ว่าก็เป็นได้แค่ตัวจริงนะตอนนี้ไม่ได้
อืม
world class เหมือนแต่ก่อนแล้วถ้าพูดถึงร่างบาเยิร์นก็คือ
อืม
world class จริงๆแต่อาราบาตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้วเนาะ
อืม ใช่
โอเคไปกันต่อที่กัปตันทีมนาโช
ไป นอนต่อ
เฟร์นันเดสขอพูดแล้วกันว่า
อืม ไปเลย
พี่ถือใส่ปลอกแขนนั่งเล่นอยู่บ้านดีกว่าครับเออ
<chuckles> ใช่
<coughs> ไปกันไวๆเพราะนาโชตอนนี้คือได้ลงเพราะว่าเซนเตอร์อ่ะอาราบากับมิลิเตาเจ็บเซนเตอร์แบ็กเหลือแค่สองคนธรรมชาติเลยคือลูดิเกอร์กับนาโชนาโชถึงได้เล่นอันนี้พูดตามจริงเลยนะไม่งั้นนาโชไม่ได้เล่นแน่ๆก็คือนั่งนั่งเล่นปลอกแขนอยู่บ้านดีกว่า
อืม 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 ใช่ ใช่ๆ ใช่
โอเคครับลูคัสบาสเกตอันนี้แบงค์มีอะไรพูดไหมอ่ะลูคัส
Vazquez ขอให้ไปอยู่ที่ Rotation นะ คือยังมอง Vazquez มีประโยชน์กับ Real Madrid นะ
อ่าเห็นด้วยเห็นด้วย
ลงมาสำรองเนี่ยถือว่าเกมค่อนข้างจะเปลี่ยนเลยนะ
ใช่เห็นด้วย
ถ้าเกิดใช้ Robas Lucas Vazquez อะ เพราะว่าเกมจะเร็วขึ้นแน่นอน
อ่า
เพราะ Vazquez เป็นเป็นเป็นกึ่งเป็นวิงแบ็กที่เล่นปีกมาด้วยอะมาก่อนอะนะ
อ่าใช่
มันก็แบบทำให้แบบว่าเกมรุกเนี่ยมันเติมเกมรุกได้ดี
ใช่
Over Overload คือเกมรุกได้ดี แล้วก็ cross บอลเนี่ยเป็นจุดเด่นของ <unintelligible> ของ ลูคัส Vazquez อยู่แล้ว
อืม
อืม แต่ว่ามองว่า Rotation เนี่ยดีแหละ ตรงนั้นแหละ
โอเค ก็เห็นด้วยกับแบงค์ทุกอย่างเลย
อืม อืม
ว่านั่นแหละ จากที่เคยเล่นปีกมา ตามที่แบงค์พูดไปเลย
อืม ใช่
ลงมาคือเกมรุกมันดีขึ้นเยอะเลย
เด่นขึ้น ใช่ ๆ
ใช่ เด่นกว่าคาบาคาว ชัดๆเลยอ่ะ
อืม แน่นอน
โอเค แฟลองเมนดี้ครับ อันนี้ขอพูดก่อนแล้วกันว่าแฟกลองเมนดี้
อืม อา ๆ
โอ้โห potential สูงมากเลยนะ ตอนอยู่ลียง เป็นหนึ่งในแบบ
อืม
wonderkid เลยตอนขึ้นมา
อืม
แล้วก็พอมามาดริดก็เจ็บ ก็เงียบ
อืม
ผลงานไม่ดีอีก อะไรอีก มันก็เหมือนขึ้นมา ขึ้นมาจุดสูงสุดในปีแรกที่ย้ายมามาดริดนั่นแหละ
อืม
ได้เล่นเยอะสุด แล้วก็ค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะงั้นเนี่ยคิดว่าแฟกลองเมนดี้นะตอนนี้นะ ถ้าคามาเวนก้าไม่เจ็บ คิดว่าแบ็กซ้ายน่าจะเป็นของคามา เพราะงั้นขอให้เป็น rotation แล้วกัน คือเจ้าตัวข้อดีเลยคือออกบอลได้สองเท้า
ใช่ อืม
ใช่ เป็นนักเตะเล่นได้สองเท้าเลย คืออันนี้คือข้อดีเลยนะ เปิดบอลค่อนข้างดี
อืม
แล้วก็เอาตัวรอดได้ดี
อืม
เวลาโดน press โดนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเกมรับอะ
อืม
แฟกลองเมนดี้ลงช้า
ใช่
<coughs> ติดเติมเกมรุกแล้วก็ลงช้ามาก เหมือนแบบ
ใช่
reaction time ต่ำอะ แบบว่าจะต้องแบบ
ใช่
กว่าจะรู้ตัวก็คือไม่ทันแล้ว โดนสวนบ่อย
อืม
ก็
ใช่
นี่แหละ คิดว่าเป็น rotation ดีกว่า
เหมือนปั่นทุกอย่างเลย แล้วก็ขอติเรื่อง เรื่องหนึ่งของ Ferland Mendy คือเรื่องของการแบบ อันนี้อาจจะเป็นเพราะเรื่องของการซ้อมกับเพื่อนแล้ว เพราะตัวเองส่วนตัวเนี่ยเวลาได้ดู Ferland Mendy เล่นกับเพื่อนอะ ดู ดูเป็น ดูกั๊ก ๆ ในหลาย ๆ จังหวะนะ เวลาที่เล่นเชื่อมกับเพื่อน อาจจะเพราะว่าเรื่อง ส ภาษาหรือการซ้อมอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าเราเห็นได้ชัดว่า Ferland Mendy เนี่ยมีปัญหาเรื่องการเชื่อมบอลกับเพื่อนบ่อย ๆ นะ เวลาเล่นกันน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ออกบอลพลาดหลายจังหวะเยอะ
อืม ใช่ ๆ
โอเค อ่ะ คนนี้เนี่ย ต้นฤดูกาลอ่ะ ให้อยู่ตรงนี้เลยนะ ว่าเป็นตัวจริงได้เลย
อืม
สำหรับฟรานกาเซีย
อืม อืม
แต่หลังๆเนี่ย ก็อยู่ที่เดียวกันเลย กับแฟกลองเมนดี้
ใช่ ใช่
คือต้องชมฟรานกาเซียที่ความเร็ว
อืม
ความเร็วนี่คือจี๊ดจ๊าดมาก แล้วก็ อ่ะ มันมีนัดหนึ่งที่ทำได้สองแอสซิสต์เลยอะ ช่วงต้นฤดูกาลคือ
อืม ใช่
เฮ้ย โอ้ มาดริดได้ของดีอีกแล้วเว้ย แต่หลังจากนั้นคือเงียบเลย
อืม
คือพอคามาแวงก้าที่โดนจับไปเยอะยืนแบ็กซ้ายซะเยอะเนาะหลังๆเจ็บไปอ่ะ
อืม
ก็คือแทนที่ฟานกาเซียน่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งที่ขึ้นมาแทน
อืม
ก็ยังเป็นแฟกลองเมนดี้อยู่ดีที่ขึ้นมาในหลายๆเกม
อืม ใช่ ใช่
ดังนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่อันเช่เห็นแหละว่าฟานกาเซียยังไม่ดีพอ
ยังไม่พร้อม
ซึ่งถ้าเราได้ดูเวลาเขาได้ลงตัวจริงอ่ะ เกมรับคือพัง
อืม
พังแบบพังเลยเว้ยแบงค์
อืม
คือตอนอยู่ลาโยอ่ะ
ใช่
มันก็ มันก็ค่อนข้างดีกว่านี้นะ
อืม อืม
แต่ว่าพอมามาดริดก็คือเหมือนเจ้าตัวได้เล่นเกมรุกแบบอิสระ แต่ว่าเกมรับก็คือไม่เอาเลย
อืม
มันเลยแบบว่า เออ พัง แล้วก็หลังๆก็เวลาได้เล่นก็น้อยลง
อืม
น้อยลงเรื่อยๆ แต่ก็ลงมาเปลี่ยนเกมได้เยอะนะ อันนี้ต้องชมว่าแบบ
อืม
เออ ลงมาแล้วเกมรุกดีขึ้น
ใช่ครับ
โอเคเนาะงั้นไปกันต่อดีกว่า
อืม
โอเคครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม
อืม
วันนี้เรารักเนาะเพราะว่าออกไปแบบ happy ending
ใช่ ๆ
<coughs> โอเคอันโตนิโอลูดิเกอร์แบงค์ว่าไง
อืมใช่ อา ก็อย่างที่เรา เรารู้ ๆ กันอะเนาะ Rudiger ก็เป็นช่วงพีกที่สุดตั้งแต่ตอนย้ายออกจากเชลซี แล้วก็มาอยู่กับ Real Madrid เนี่ย ก็แรก ๆ อาจจะปรับตัวหน่อย แต่ว่าหลัง ๆ มาเนี่ย ก็คือทำได้ดีขึ้นจนเป็นตัวหลักของ Real Madrid ไปแล้วนะ
อืม
นี่เองก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า Rudiger เนี่ยเด่น
ใช่
ทั้งในด้านเกมรับ ทั้งความดุดัน ทั้งการเติมเกมขึ้นมาช่วยแดนหน้าเนี่ย เติมเกมบุกขึ้นมา ก็ถือว่าทำได้ดี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ที่ส่วนตัวชอบเลยนะ ที่ Rudiger สำหรับ Antonio Rudiger เนาะ
อืม
ก็ยังมองว่า Rudiger ในฤดูกาลนี้ยัง ยังอยากให้ไปขึ้นไปที่ Elite อยู่นะ เพราะว่าส่วนตัวชื่นชอบอะ อืม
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 ก็คิดเหมือนกับแบงค์เลยว่า elite แน่นอนสำหรับลูดิเกอร์เพราะว่าไม่เจ็บแล้วก็
อืม ใช่สำคัญเลยคือไม่เจ็บ
ยืนระยะได้ดีเนาะเป็นกองหลังที่ไม่เจ็บเลยยืนระยะได้ดีมากสำหรับลูดิเกอร์คือโอ้โหของจริงแข็งแกร่งจริง
อืม ใช่ อืม ใช่
หนักแน่นแล้วก็เข้าบอลหนักไม่พลาดเลย
ใช่
เต็มที่เพื่อทีมแบบสุดๆเลยลูดิเกอร์
อืม อืม
โอเคงั้นเราไปกันต่อดีกว่าแดนกลาง
อืม ใช่
โอ้โหคนนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับขึ้นไปเลย
อืม
ขึ้นไป world class แบบจริงๆจังๆเลยสำหรับจูดเบลลิงแฮมโอ้โห
แน่นอนครับ อืม
The New Zidane ไม่ต้องพูดอะไรเลยอะ
ใช่
จูดนี่คือ world class แน่นอนสุดๆแล้วอะโอ้โหคุ้มยิ่งกว่าคุ้มได้จูดไปนี่คือเกมรับก็เล่นดีเกมรุกเล่นได้สุดยอดเลยอะตอนนี้นะ
ใช่ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลการออกบอลการทำประตูมันครบครบไปหมดแล้วอะสำหรับกองกลางคนนี้
ใช่ อืม ใช่
ไม่ต้องพูดอะไรเลยอะแบบว่าพูดไปพอแล้วนับเซต
อืม
จูด world class
แน่นอนครับ
คนนี้ก็ให้เหมือนกันเลยนะโอ้โห
อืม
สำคัญสุดๆจะอายุเท่าไหร่ก็ตามก็โอ้โหที่สุดแล้วสำหรับโทนี่โครส
ใช่
ไม่มีเนี่ยไม่มีโทนี่โครสเนี่ยการออกบอลแนวไกลการทะลุช่องแบบทะลุช่องขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นบอลเลียดพื้นหรือบอลโยนยาวเนาะหายไปเลย
อืม อืม ใช่
โอ้โหคือพอมีโทนี่โครสอยู่ในสนามคือวินิซิอุสโรดิโกจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ
ใช่
สำคัญมากจริงๆไม่ว่าจะอายุเยอะเท่าไหร่ก็ตามโทนี่โครสคือที่สุดแล้ว
อืม
เห็นด้วยไหมเพื่อน
เพราะว่าขาด ขาด Kroos ไปเนี่ย ก็ยัง เราจะเห็นว่ายังไม่มีกองกลางคนไหนที่ขึ้นมาเป็น
<coughs>
เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นตำแหน่งที่ ที่ขาดไปของ Kroos อะเนาะ เหมือนแบบเป็นตัว passing ที่
ใช่เบอร์แปดเลยอะ
ที่เป็น ใช่ เป็นตัววางบอลที่
อืม
ที่ Madrid ควรจะดับ ดันขึ้นมาแทน Kroos เราก็ยังไม่เห็นว่ามี มี มีตำแหน่งนั้นมาเลยนะว่าขาด
อืม
Kroos ไปเนี่ย
เอาจริงๆนะตอนเนี้ยเหมือนจะเห็นแววแล้วก็คือคนนี้แต่เดี๋ยวค่อยพูดถึง
อืม อืม อา ใช่ ๆ ๆ ๆ
โอเคมาลูก้าโมดิช
Modric อืม
<coughs>
เหมือนกันเลย
ก็ต้องอยู่ตรงนั้นเลยอะ เออ
ใช่ คู่นี้มาด้วยกัน
คือได้ลงมาก็ยังเห็นแบบว่า ความสำคัญของ
อืม
Modric กับมาดริดจริง
ใช่
ๆ ไม่ว่าจะอายุเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนก็ตาม
ใช่ อืม
มีฟอร์มตกลงไปบ้าง แต่ว่า โอ้โฮ ถ้าได้ลงเล่นเราก็จะเห็นความสำคัญของ Modric กับมาดริดจริงๆแผงกองกลางเนี่ยคือ
อืม ใช่
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะที่ลงมาเล่น คืออย่างน้อยต้องมียืนไว้คนหนึ่งอะ Modric หรือ Kroos เนี่ย
อืม ใช่
หรือไม่ก็ถ้ากองกลางมาดริดทำผลงานไม่ดีเลยในนัดนั้น เปลี่ยน สอง คนนี้ลงมาคือพลิกเกมได้เลย
อืม ใช่
สุดยอดจริง ๆ สอง คนนี้คือยังไงก็ตามเป็น World Class แน่ๆ
อืม
Modric ก็การันตีด้วยบัลลงดอร์ไปแล้วอะ มันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้ว
ใช่ๆ ใช่
<coughs> โอเคครับ ต่อกันดีกว่าเพื่อน คามาวิงกา
Camavinga ไป อืม
ก็คิดว่าถูกที่แล้วนะ ณ จุดนี้
ใช่ ตรงนั้นแหละ อืม
อืม ก็ไม่มีอะไรมาก นักเตะสารพัดประโยชน์คนนี้
อืม
ยืนกลางรับเล่นดี ยืนกลางเล่นได้ Box to Box ก็เล่นได้
ใช่
แบ็กซ้ายนี่ยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าคามา
อืม ยิ่งดี ใช่
โอ้โฮ ดีแบบดีเลยอะ
อืม
ลงมาแทน Mendy คือแบบ
อืมเกมเปลี่ยนเลยอะ
ในเอลกลาซิโก้เนาะ
อืมชัดมาก
โอ้โฮเกมเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยอะ
ใช่
ก็เป็นตัวจริงได้ไม่ยากเลยสำหรับ Camavinga เก็บประสบการณ์อีกหน่อยเนาะ
ใช่ๆอืมอีกหน่อยใช่ๆ
เก็บประสบการณ์อีกหน่อยยังเด็กอยู่เลย
ใช่
โอเค คนต่อมา โอ้โฮ อันนี้ ถ้าปีที่แล้วอะ World Class แต่ถ้าปีเนี้ยขออยู่
อืม
Elite พอ สำหรับ Valverde นะ
อืม ๆ
คือปีนี้ค่อนข้างเงียบ
อืมใช่
คือเจ้าตัวทำประตูน้อยแบบน้อย
เงียบไปหน่อย อืม
น้อยลงเยอะ คือ แอสซิสต์อะไรก็ยังพอมี
ใช่
เหมือนปีเนี้ย อันเช่ไม่ได้เอา Valverde ไปยืนปีกขวาแบบปีที่แล้วแล้ว คือปีที่แล้วจะได้เห็นว่า
อืมๆ
Valverde โดนจับไปยืนปีกขวาเยอะ มันเลยทำประตูได้ค่อนข้างเยอะเลยอะ
อืม บ่อยอืมใช่
แต่พอมาปีเนี้ย คือยืนกลางแบบเต็มตัวแล้ว
อืม
มันก็อาจจะน้อยลงเกี่ยวที่จุดนี้ด้วย เพราะว่า
ใช่
มันก็ถึงยุคเปลี่ยนถ่ายแล้วเนาะแบงค์เนาะ ว่ากลางมาดริดอีกหน่อย
ใช่ๆ
สาม คนก็ ถ้ามองชัดๆก็น่าจะมีจูด มี Valverde แล้วก็ Tchouaméni ไปแล้ว ณ ตอนนี้เนาะ
อืม ใช่
ก็บทบาทน้อยลง แต่ว่ายังยอดเยี่ยมเหมือนเดิม สปีด การแบบ passion การเข้าบอลอะไรที่รุนแรงเนาะ
อืม
ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม
ใช่
Valverde ก็เป็น Elite แล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวมองว่ายังไม่เท่าจูดในปีนี้
ใช่
คือต่อให้ประตูจะน้อยลง แต่ว่าผลงานเจ้าตัวก็ไม่ได้ดีแบบปีที่แล้วจริงๆอะ
อืม ดร็อปลงไป ใช่
ใช่ ทุกด้านเลย drop drop แบบเห็นได้ชัดเลย
อืม ใช่
โอเค ชูอาเมนี่ อันนี้
อืม
อ่ะ ส่วนตัวกูให้ World Class นะ ถ้าชูอา
อืม อืม
เพราะว่าสำคัญมาก กลางรับแทน คาเซมิโร่ไปเนี่ย คือชูอาเมนี่โคตรดีเลยอะ
อืม
เป็นกลางรับที่ตัดเกมสุดยอด ออกบอล
อืม
เยี่ยม คือมันไม่ต้องมีอะไรแล้วอะ
ใช่
คือการที่คุณตัดบอลกลางสนามได้ ตัดลูกส่ง เข้า tackle ไม่ว่าจะสไลด์หรือยืนเข้าปะทะเลยอะ
อืม อืม
ชูอาเมนี่ทำได้ดีหมด
อืม
แล้วออกบอลค่อนข้างดีด้วย
อืม อืม
แถมทีเด็ดมีลูกยิงไกล
ใช่
อีกคนเลยนะ
ใช่
ที่เป็นมีทีเด็ดลูกยิงไกลเนี่ย
ใช่ ใช่
คือมันครบละสำหรับตำแหน่งนี้ ก็ชูอาเมนี่ ต้องยอมสเกลมาดริดจริงๆว่ะ ไปแย่งลิเวอร์พูลมาได้แล้วก็คุ้ม
ใช่ ใช่
ยิ่งกว่าคุ้มเลยอะ
เป็นหนึ่งเหตุผลที่มาดริดกล้าปล่อย Casemiro ให้แมนยูไนเต็ดด้วยนะ เพราะเขามั่นใจว่า
ใช่ๆเพราะว่า
Tchouameni แทนได้นะ
ชูอาเมนี่คือแทนได้เลยอะ
อืม
ไม่น่าเกลียดเลย
ใช่
ยอดเยี่ยมมาก
ใช่ อืม
ๆ โอเคครับ ดานี่เซบายอส
อืม
อ่ะ แบงค์ว่าไง
อืม
เซบายอส
Ceballos ขอให้ที่ Rotation นะ คือ เขาเป็นคนหนึ่งที่ ที่มีเรื่องของ ควอลิตี อะ ไม่ธรรมดาเลยนะ เทคนิคเฉพาะตัวคือแบบใช้ได้เลย
ใช่ๆเห็นด้วยเลย
ทางด้านการออกบอล
อืม
จ่ายบอล ครองบอล Ceballos ค่อนข้างจะเป็นนักเตะที่ครบเครื่อง แต่ว่าพอเขามีจุดเสียข้อหนึ่งในเรื่องของการจบสกอร์ที่ ที่ฝืนเล่นไปหน่อยในจังหวะสุดท้ายอะเราจะเห็นว่า
อ่าใช่
Ceballos ขึ้นมาเติมเกมรุกอะดีนะ แต่ว่าบางทีในจังหวะสุดท้ายเขาทำได้ไม่ค่อยดีมาก แต่ในเรื่องของคุณภาพด้านอื่น ๆ ของ Ceballos เนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคนเนี้ย
อืม
อืม
คือเซบายอสเนี่ย ติดยิงเอง
อืมใช่
ชอบเวลาเข้าพื้นที่สุดท้ายชอบไม่จ่าย ชอบยิงเอง
ใช่ๆ อืม
<coughs> แค่นั้นเลยจริงๆ แต่ว่าไปอยู่ทีมอื่นเนี่ย
อืม
ตัวจริงเลยนะ
ตัวจริงได้ เลยใช่
World Class แบบ เป็น เป็น World Class ได้เลยอะ
อืม
แต่ว่ามาดริดก็คือ
อืม
คือเราได้เห็นตอนที่มาอยู่อาร์เซนอลแล้วว่าเซบายอสแม่งดีขนาดไหน
อืม ใช่ ๆ
แล้วก็มาดริดก็คือเก็บไว้ กูไม่ให้ทีมอื่นเล่นเลย
อืม ใช่ <chuckles>
ก็คือเอาไว้เป็นสำรองทีเด็ดของตัวเองไป ก็
อืม
เป็นได้แค่นี้แล้วแหละ ตอนนี้เซบายอสก็
อืม ใช่
เป็น rotation ที่คุณภาพ โอเค
อืม
อาดากูแล อันนี้แหละต้องพูดเลย
อืม อืม
โอ้โห ตัวรุกสารพัดประโยชน์ สารพัดประโยชน์ กว่าจะได้เห็นลงมาเล่น
อืม
เกือบหกเดือน เย็ดเค
อืม
เจ็บแล้วเจ็บอีก
<chuckles> อืม
หายเจ็บกลับมาซ้อม แม่งเจ็บอีก โอ้โห
อืม
แต่พอได้ลงมาตัวจริง ถึงแม้จะเป็นบอลถ้วยเกมเล็กๆนะ
อืม
แต่คือส่วนตัวกูเลยอะ กูเห็น potential ว่าเนี่ยแหละ
อืม อืม
คือถ้ายังดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ คนเนี้ยคือ
อืม
next Toni Kroos เลย จริงๆเลยอะ
อืม ๆ เข้าใจ
ออกบอลดีแบบ โอ้โห สุดยอด
อืม
แบบสุดยอดเลยอะ เออ แม่ง Real Madrid แม่งสุดยอดจริงๆ สเกลเนี่ย
เก๋าเจ๋งมาก
เด็กสิบเจ็ด แม่ง โอ้โห
อืม
ได้ขนาดนี้อะ ไม่น่าเชื่อจริงๆ
อืม อืม
ก็สุดยอดครับ อาร์ดากูแล ส่วนตัวมองว่าตัวจริงได้ ไม่น่าเกลียดเลย
อืม
เป็นตัวจริงได้เลย
อืม
ทดแทนในบางเกมได้ ตอนนี้นะ
อืม
จากที่เห็นเกมเดียวนะ
อืม
เน้นย้ำว่าเกมเดียว
ใช่
ณ ตอนนี้ตัวจริงได้ จากฟอร์มโอเคเลยอะ
อืม อืม
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นพวกนี้
ใช่ ต้องเก็บประสบการณ์อีกนะ
แน่นอน
อืม
ใช่ อีกเยอะเลย
อืมใช่
แต่ว่า เออ ก็เป็นตัวจริงได้ไม่น่าเกลียด
อืม
โอเค เราเข้าสู่ตัวรุกกันแล้ว สี่คนสุดท้าย
อืม อืม
ขอไล่จากขวามาซ้ายแล้วกัน อ่ะ เริ่มที่บาฮิม
อาได้ๆ
ดิอาร์ตก่อน
อืม
บาฮิมเมื่อคืนเราจะไม่นับนะ เราจะมองภาพรวมนะ ถึงแม้เมื่อคืนจะสุดยอดก็ตาม
อืม อืม ๆ
บาฮิม ดิอาร์ตเนี่ย คือต้อง ต้องมองว่าได้รับโอกาสน้อย แบงค์ คือ
ใช่ ๆ เข้าใจ
ตัวจริงอะ ยังไงก็ตามมันเป็นวินิซิอุสคู่โรดิโก้ ถึงแม้ว่าจะเอาโฮเซลูมาก็ตาม
อืม
แต่ว่า
อืม
อันเช่จะไม่ค่อยใช้หรอก จะเป็นเนี่ยแหละโรดิโก้กับวินิซิอุส
อืม อืม
คือบาฮิม ดิอาร์ตถ้าได้โอกาส แม่งเฉิดฉายแน่นอน อันนี้การันตีเลย
ใช่ ใช่
คือความเร็วก็ดี ไปกับบอลได้ดีอีก แล้วก็จบสกอร์ค่อนข้างดีเลยนะ
อืม
อาจจะยังไม่ดีมาก
ใช่
แต่เรียกได้ว่าดีเลย
อืม
ณ ตอนนี้ก็ อ่ะ ถ้าเทียบกันมันยังเทียบสองคนนี้ไม่ได้อะ เอาถ้าพูดตามตรงเลย
อืม ใช่ ๆ
ด้วยตำแหน่งด้วยมันเหมือนแบบเชิงหน้าต่ำมากกว่า มันเหมือนกองกลางตัวรุกอะไรเงี้ย
ใช่ๆเล่นหน้าต่ำมากกว่าอยู่แล้ว
<coughs> ดังนั้นกูมองว่า ดิอาซตอนนี้ เป็น rotation ที่ดีที่สุดของมาดริดที่มาดริดมีอยู่
อืม ใช่
เออ โอเค
เหมือนกัน
โฮเซลูบ้าง อ่ะ โฮเซลู แบงค์ว่าไง
โฮเซลูก็
โฮเซลู
ก็ rotation เหมือนกัน คืออย่างที่เคยพูดไว้ว่า โร โร ไอ้ โฮเซลูเนี่ย เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ อันเช่เซ็นมา เพราะว่าต้องการในความหลากหลายของเกมรุกนะ เพราะว่าด้วยเราจะเห็นว่าศูนย์หน้าที่ Real Madrid มีนอกจาก ถ้าคนอื่นที่ไม่นับโฮเซลูเนี่ยจะเป็นศูนย์หน้าที่ไม่ได้มีความสูงอยู่แล้ว ซึ่งอันเช่อยาก อยากได้ศูนย์หน้าที่มีความสูง เพราะว่ามัน มันมีอีกหนึ่งเรื่องการแก้เกมอะ มีผลกับการแก้เกมที่เราลงมาปุ๊บเปลี่ยนเกมเป็น เป็นเกมบอลโยนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีตัวพักบอลคอยรับบอลข้างหน้าแดนหน้า
อืม
เพราะนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง rotation ที่มองว่าโอเคนะ ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าเป็นตัวจริงคง คงไม่ได้
อืม
อืม
ก็ยังเป็นตัวจริงไม่ได้อย่างที่แบงค์บอกเลย
อืม ใช่
ไม่เหมาะ ยังไม่เหมาะ
อืม
อ่ะ ส่วนตัวกูมองว่าตอนเนี้ย คือไม่ลงเล่นอาจจะยังดีกว่าด้วยซ้ำ
อืม ๆ
แต่ก็ อ่ะ มันบางเกมมันอาจจะต้องใช้ลูกกลางอากาศของโฮเซลูอ่ะ
อืม ใช่ ๆ อืม
ก็มองว่าเป็น rotation ที่ถือว่าโอเคอยู่
อืมใช่
มันมีคนดีกว่านี้อยู่แล้วแหละ สำหรับตำแหน่งหน้าตัวเป้านะ
ใช่ ใช่ อืม
ไหนปีหน้าจะมีเอนดิกเข้ามาอีก หรือว่าเอ็มบัปเป้ด้วย
อืม อืม ใช่
ยังไม่รู้นะว่าอนาคตจะเป็นไงสำหรับหน้าเป้ามาดริดก็รอลุ้นกันต่อไป
อืม
โอเค สองคนท้าย อันนี้ไม่ ไม่น่ายากนะ
ใช่
สองคนท้ายก็ อ่ะ คิดว่าเห็นด้วยเหมือนกันนะ สำหรับแบงค์เนาะ
อืม เราพูดคู่ไปเลยไหม
ว่า
ปั่น สองคนเนี้ย เพราะว่าสไตล์คล้ายกัน
เออ <clears throat>
อืม
อยู่ตรงนี้แน่นอน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
อืม
ถึงแม้ว่าคนจะด่าโรดิโก้เยอะ แล้วก็วินิปีนี้ก็ค่อนข้างเยอะขึ้นนะว่าอีโก้สูง
อืม ใช่
เหมือนความมั่นใจสูงขึ้นเยอะ แต่ว่าใดๆก็ตามครับ
อืม
สองตัวรุกที่ดีที่สุดในทีมชุดนี้ก็ยังต้องให้สองคนนี้จริงๆนะ
อืม ใช่
ใช่ ยัง ยังไงก็ตามโรดิโก้ก็ยังเป็นตัวรุกที่คมที่สุดนาทีนี้ แล้ววินิซิอุสก็อันตรายที่สุดเช่นเดียวกัน
อืม ใช่
ใช่ มันไม่ต้องพูดอะไรแล้วอ่ะ วินิซิอุสคือเร็ว ยิงได้
อืม
สร้างสรรค์โอกาสได้ดี แล้วก็มี pace อะไรก็ตามที่กองหลังจะยัดเข้ามาเนี่ย ไปกับบอลได้ดีมากๆ
อืม
แล้วก็ อ่ะ เลี้ยงบอลผ่านไปได้ สบายๆเลยวินิซิอุส
อืม
ส่วนโรดิโก้ก็จุดเด่นคล้ายๆกัน
อืม
เรื่องการเลี้ยงบอล
ใช่อืม
แต่มีข้อดีกว่าวินีตรงที่ว่าจบสกอร์ดีกว่า อันนี้ต้องพูดตามตรง
ก็ดีกว่าใช่ ใช่
ว่าวิ- วินิซิอุสเนี่ยคมไม่เท่าโรดิโก้
ใช่
ก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะแบงค์เนาะ หมดแล้วสำหรับผู้เล่นมาดริดปีนี้
อืม ใช่จบ Tier List เนาะ อืม
ใช่ ก็จบไปแล้ว ก็เห็นด้วยกับ list เราไหม ยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ
อืม ใช่ครับ
<coughs> ก็ฝากไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ
อืม
กดกระดิ่งข้างล่างด้วย
ใช่ฝากด้วยครับ
ก็วันนี้พวกเราลาไปก่อน
ครับ
อยากได้ทีมไหนตอนต่อไปก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย